กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะในเบรกที่2นะคะได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับนะคะก็เรียกว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะคะ
ครับ
ตัวเรามีจริงๆแล้วมีประมาณ3ตัวมาแนะนำนะคะแต่จริงๆแล้วเขาให้เน้นกุญแจท้าวเวสสุวรรณแต่เราก็ต้องพูดก่อนนิดนึงเพราะว่ามันมีคอมเมนต์เข้ามาใน YouTube บอกว่าสินค้าน้องข้าวจี่กระเทยตัวนี้เนี่ยนะคะที่เป็นกุมารทองข้าวจี่กระเทยเนี่ยนะคะเป็นของขแมรหรือเปล่าไม่ใช่นะคะของคนไทยค่ะของคนไทยค่ะลูกค้านะคะของคนไทยแน่นอน1,000,000%นะคะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยนะคะเขาเป็นคนไทยนะคะไม่ใช่ของขแมรแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมราคามันค่อนข้างสูงมันเป็นไม้ตะเคียนเก่านะคะโบราณซึ่งเขาตัดไว้ประมาณนานแสนนานแล้วก็เอามาเขาเรียกว่ามาแกะสลักเป็นข้าวจี่เนี่ยแหละค่ะแล้วน้องข้าวจี่เนี่ยมีตัวตนจริงเสียชีวิตจริงแต่เขาเป็นกระเทยนะคะขออะไรก็ได้การเงินการงานความรักนะคะการเงินการงานความรักนะคะคนที่เขาแกะสลักเนี่ยนะคะเขาถูกหวยกันแบบว่าทั้งทีมน้องแกะสลักนะโดยไม้ตะเคียนโบราณย้ำว่าโบราณนะคะปลุกเสก108 วันโดยครูบาพัฒน์นะคะเจ้าอาวาสวัดนะคะธรรมชัยมงคลนะคะคุณผู้ชมขานะคะเป็นของคนไทยแท้ 100% นะคะเป็นของคนไทยแท้ 100% ดูปากนะคะ 100% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอย่าไปบอกว่าของขแมไม่ใช่นะคะไม่ใช่กุลขแมนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คุณผู้ชมนะอยู่ในมือนะมีคาถาให้ด้วยนะคะนั่นก็คือนะคะกุญแจท้าวเวสสุวรรณมี2หน้านะคะหน้าแรกเป็นหน้ายักษ์หน้าที่2เป็นหน้าเทวดา
อืม
แล้วก็มีกระสาปลุกเสกให้ด้วยเช่นเดียวกันมี2แบบให้เลือกเลยนะคุณผู้ชมนะคะเป็นเนื้ออลอยลมดำบูชานะคะแล้วก็เนื้อเงินนะคะเงินแท้ลมดำบูชานะคะใครที่เงินเข้ามาแล้วแล้วมันออกตลอดเงินเข้ามาแล้วออกตลอดทำมาหากินค้าขงค้าขายเงินเข้ามาแล้วหลุดออกไปหลุดออกไปตลอดเหมือนกระเป๋ามันรั่ว
อืม
ล็อกมันด้วยนี่เลยนะกุญแจท้าวเวสสุวรรณนะฮะมีสองหน้านะหน้ายักษ์กับหน้าเทวดาแล้วก็มีเขาเรียกว่าคาถาให้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้มาพร้อมโปรที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นโปรที่
ครับ
Amazing มากๆค่ะ
ครับก็โปรเราเริ่มต้นที่กุมารทองก่อนของน้องข้าวจี่นะฮะ
น้องกุมารทองกระเทย
นั่นแหละน้องข้าวจี่เองเนี่ยจะบูชาอยู่ที่ตนละ 2,500 บาทนะครับแล้วก็มีกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นะฮะมี2แบบด้วยกันครับแบบแรกคือเป็นเนื้ออลอยลมดำครับบูชาอยู่ที่699 บาทแล้วก็
ค่ะ
เนื้อเงินแท้รมดำครับอยู่ที่บูชาอยู่ที่ 1,599 บาทเลยนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าท้าวเวสสุวรรณนะฮะเป็นกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะฮะ
หน้าเป็นยักษ์ด้านหลังเป็นเทวดา
ใช่แล้วนะครับก็สามารถเช่าบูชาได้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะฮะนี่ครับติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ 111 4466 นะครับหรือที่ไลน์แอดกันได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะไปดูรายละเอียดเพราะว่าบอกเลยว่าเจ้าของเองเนี่ยนะครับเขาก็มีเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับแล้วก็ความเชื่อต่างๆด้วยก็ไปติด
เขามูเขาเป็นสายมู
เขาเป็น สายมูตัวเต็งเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปไม่ใช่ของเขมรนะของเราเป็นสายขาวนะฮะบูชาได้ไปติดตามได้ที่เพจว่าใครไม่เชื่อกูเชื่อได้เช่นเดียวกันนะครับ
ฮะ
และคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดมาในรายการจะเป็นบางส่วนแต่อยากจะไปดูรายละเอียดการมูที่แท้จริงเนี่ยว่าจะต้องมูอย่างไรได้อย่างไรทำไมถึงมาเป็นแบบประวัติของน้องข้าวจี่ได้ไปติดตามได้ที่เพจใครไม่เชื่อกูเชื่อได้เลยนะครับ
ฮะ ใช่ค่ะอันนั้นเราเป็นสายขาวแต่แม่ไม่ใช่สายขาวนะ
นะใส่ขาว ทำไมอ่ะ
สายเซ็กซี่
บางพ่อคงบอกเป็นเขมรเขมรแล้วสายดำ
ไม่ใช่เขมรนะคะบางคนไปบอกเป็นขแมรเป็นเขมรเป็นกุลขแมรไม่ใช่นะคะลูกสาวของคนไทยค่ะลูกเขาจีเป็นกระเทยไทยค่ะลูกไม่ใช่กระเทยขแมรนะคะ
ครับ ก็เป็นน้องกุมารกระเทยนะฮะบางคนบอกว่ามีด้วยหรอก็
ค่ะ มีเขาเสียชีวิตเขาเสียชีวิตไปดู
อยากรู้ประวัติก็ไปดูในเพจ
เขาดูในเพจเขาเพจเขาขายดีเขาเป็นสายมูเลยคนนี้เขาเป็นเบอร์หนึ่งอันดับต้นๆของเมืองไทยนะคะอยากรวยอยากมีเงินมีทองอยากมีความรักที่ดีก็ต้องนี่แหละค่ะนะคะเพราะเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อนี่แหละค่ะ
ครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ
นะคะ ค่ะ
มาเริ่มต้นในช่วงนี้คุณผู้ชมครับบอกว่าไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนเนาะสำหรับคุณพิงกี้สาวิกาครับเป็นแม่ค้าไก่ทอดแล้วแฟนคลับแห่อุดหนุนกันนะฮะ
เอาไปเหรอ
ก็คงมาทำขายนั่นแหละ
ที่ไหนอ่ะ
ก็เรียกได้ว่าสู้ชีวิตมาเรียกว่าทำงานได้ทุกอย่างล่าสุดพิงกี้สาวิกานะฮะก็แม้จะไม่ได้เห็นรับงานในวงการบันเทิงมากมายแต่เจ้าตัวผันตัวออกมาทำงานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ชาชักด้วย
งานขายของงานไลฟ์สดต่างๆนะฮะล่าสุดนะคุณพิงกี้มารีวิวนะครับมาเป็นนักรีวิวอาหารใน TikTok นะฮะช่องพิงกี้สาวิกาที่ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ที่ 2.5 ล้านคนนะฮะ
เออ
ก็ได้มีการลองทำคอนเทนต์รับหน้าที่เป็นแม่ค้าทอดไก่เองกับมือเลย แถมยังชงชาชักแบบน่ากินมากๆเลยนะครับทั้งไก่ทอดแล้วก็ชาชักทั้งสวยทั้งเก่งจนเรียกว่าเป็นเจ้าหญิงไก่ทอดกันไปแล้วตอนนี้ครับคนก็ว่าโอ้โหทั้งเก่งมากเลยนะฮะ
ค่ะ
คนก็รอลุ้นกันว่า
นี่ทำยากแล้วเนี่ย
ชาชักทำแบบบางคนท้าทำไม่เซียน
โอมเคยทำไหมชักชักอะไรอย่างเงี้ย
ชาชักไม่เคย
อ๋อไม่ชักชักเฉย
ไม่มีชักก็ไม่เคยโอ้โหนะฮะ
ๆยืนชักชักชอชอไม่เคยนะ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีนะโอเคแม่รู้เรื่อง
งานนี้แฟนๆครับคอมเมนต์กันรัวๆเลยขอพิกัดร้านว่าอยากไปอุดหนุนไงว่าไปขายอยู่ร้านไหนมาขายที่ไหนคะก็
ที่ไหนที่ไหนอ่ะ ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะเขา
โอ้หรือว่านางไปทำคอนเทนต์เฉยๆลูกสาวทำคอนเทนต์เฉยๆคือพิงกี้เนี่ยนะคะเขาทุกได้ประกันตัวออกมา
ลงในติ๊ก ก็อาจจะทำคอนเทนต์เฉยๆแหละ อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำเนี่ยก็คือต้องหาอาชีพทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยถามว่ามันมีไหมพรีเซนเตอร์มีไหมมี
อืม
งานมีไหมมีแต่มันคงจะไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อน
อืม อืม
นะคะเพราะว่าด้วยอายุอานามแล้วด้วยนะคะแล้วก็คดีมันก็ยังไม่จบไม่สิ้น
อืม
นะคะภาพมันก็ยังติดตัวอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วน้องก็เป็นคนนิสัยดีนะคะเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะก็เขาทำทุกวันนี้ก็เลี้ยงตัวเองนะคะแล้วก็หาเงินนะคะที่จะเขาเรียกว่าสู้คดีเพราะคดียังไม่ได้จบนะคะคดีก็ต้องสู้กันอีกยาวไกลนะคะแล้วก็ยังมีคุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ยังนอนพักผ่อนนะคะอยู่ที่บางขวางเรสซิเดนต์นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปไหนไม่ได้นะคะก็มันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งอะค่ะวันหนึ่งที่
ครับ อืม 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 อืม
อาชีพในวงการบันเทิงมันไม่ได้เฟื่องฟูเหมือนในอดีตมันก็ต้องปรับหาอาชีพใหม่หลายคนก็เป็นหลายคนก็ทำ
ก็ต้องเอาตัวรอดไป
นะ มันก็ต้องเอาตัวรอดหาอาชีพที่มันเหมาะกับเราแล้วก็เลี้ยงชีพเราไปได้นานๆเราเป็นดารา วันนี้เราเป็นนางเอกพรุ่งนี้เราก็อาจจะได้เป็นเพื่อนนางเอกอยู่อีกวันหนึ่งเราก็อาจจะได้เป็นเพื่อนของเพื่อนนางเอก
เออ อืม
พออยู่อีกวันหนึ่งเราก็อาจจะไปเล่นอีกบทบาทหนึ่งนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าอาชีพในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะมันก็ไม่แน่นอนถ้าเราไม่ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเราไม่ได้รู้จักช่องมันก็เหนื่อยนิดนึง
อืม อืม
มันก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าเรามีผู้ใหญ่คอย support มีผู้ใหญ่คอยดูแลให้มีงานให้มาเรื่อยๆมันก็ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าทำมาหากินได้ไปตลอดชีวิต
อืม
นะฮะแต่ถามว่าจะรวยอู้ฟู่เหมือนเป็นนางเอกไหม
อืม
มันก็ไม่คงเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าค่าตัวเนี่ยมันก็
ลดลง
ปรับลดลงไปเรื่อยๆมันลดไปเรื่อยๆนะลูกนะนางเอกเนี่ยมันก็คือค่าตัวสมมุติว่าตอนละ 80,000 สมมุติก่อนนะสมมุติเพราะว่าไปเป็นแม่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ 80,000 เท่านางเอกก็คงไม่ได้
เออ
มันก็อาจจะเหลือตอนละ 20,000 30,000 อย่างเงี้ย
ลดไปตามบทบาท
จากเมื่อก่อนนั่งในห้องแอร์มีแม่บ้านคอยเอาข้าวเอาอาหารมาเสิร์ฟให้
อ่า
พออยู่ไปอยู่มาเราก็ต้องไปนั่งรวมกับเอ็กต้า
อืม
กินข้าวกองที่แม่บ้านเขาทำให้มันเป็นวัฏจักรจริงๆนะคะพี่เต๋าสัมภาษณ์มาหลายต่อหลายคนแล้วเมื่อก่อนเป็นพระเอกร้อยล้านพันล้าน
อืม ครับ
อยู่ในห้องแอร์มีแต่คนดูแลพะเนาพะนอ
อืม
แล้วก็ จะทำอะไรจะอะไรก็แค่กระซิบบอกผู้จัดการแล้วเดี๋ยวผู้จัดการกองก็จัดการมาให้หมดนะฮะอยากจะกินอะไรก็กระซิบบอกเดี๋ยวเขาก็จัดการมาให้หมด
อืม อืม
พอความสวยไม่จีรังความดังไม่ยั่งยืนก็ต้องออกไปหีไปอยู่จากห้องแอร์
อืม อืม
ก็ไปอยู่ร้อนๆกับเอ็กต้าข้างนอกจะกินอะไรก็ request ไม่ได้เขาทำอะไรมาให้กินก็ต้องกิน
เออ จะต้องกินไปแบบนั้นเลย
เราต้องกินไปแบบนั้น
อืม
นัดตีห้าตีห้าก็ต้องมาตรงเวลา
เออ
นะคะเลิก5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ต้องอยู่ถึงตี 1นะคะจนกว่าเขาจะเก็บกอง
เก็บไปแล้วก็ค่อยกลับพร้อมเขา
นะคะแล้วบางคนก็ผันพี่ๆหลายคนที่เป็นพระเอกสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ
อืม
20-30 ปีก็ทุกวันนี้ก็ไปอยู่เบื้องหลัง
อืม
เคยเห็นของคุณอีกช่องหนึ่งอ่ะเขาก็ไปทำเบื้องหลังเล่นคู่กับนางเอกดังๆหมดนะคะแล้วก็เฮ้ยพี่คนนี้น่าคุ้นๆแกก็มาทำเบื้องหลังหมดแล้วไปอยู่เบื้องหลังกันเพราะคนในวงการบันเทิงส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติว่าทำเบื้องหลังกันเก่งๆมีบริษัทเนี่ยเขาก็จะเอาคนเก่าคนแก่เข้ามาก่อนคนที่เคยร่วมงานคนที่เรื่องไม่เยอะเข้ามาช่วยเลี้ยงดูปูเสื่อกันก่อน
อืม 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 อืม
นะคะมันก็เป็นที่น่ารักของคนในวงการบันเทิงบางส่วนที่ก็ยังช่วยเหลือกันอยู่ใช่ค่ะ
ช่วยกันไป ครับนะฮะมาดูเปิ้ลไอริณบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
เปิ้ลไอรีนทำไมคะ
ประกาศฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดแล้วนะครับ
ตกบอกเปิ้ลต้องแขวนข้าวจี่นะ
นะจากการแสดงความคิดเห็นนะฮะเรื่องของการเคารพงานบุคคลในงานประกาศรางวัลของคนบันเทิงตามที่ปรากฏเป็นข่าวรวมถึงประกาศและก็เปิดใจความกตัญญูต่อแผ่นดินที่เปิ้ลไอริณได้มีการโพสต์เอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นนะฮะมันเป็นกระแสขึ้นมาคุณผู้ชม
แต่ว่า
มีเกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปคอมเมนต์ป่วนแสดงความคิดเห็นที่ไม่สุภาพมากมาย ล่าสุดนะคุณผู้ชมครับเธอเองก็ได้มีการปรึกษาทนายครับรวบรวม account ที่เข้าไปด่าเธอเพื่อดำเนินคดีแล้วนะจ๊ะ
ทนายคนนั้นคือแม่ลีน่าใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่สิเธอโพสต์ว่าจงเล่นโซเชียลอย่างฉลาดอย่าเก่งกาจแต่บนหน้าจอจะคอตกหน้าบัลลังก์นะฮะแล้วก็ไปนั่งเช็ดน้ำตาในเรือนจำจ้าวันนี้ทนายส่วนตัวเราได้มีการรวบรวมครับรายชื่อจากเฟซนะฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหมอืมค่ะ
Facebook เนี่ยจาก3เว็บไซต์มี14บุคคลและก็เป็นอวตาร17คนนะ
ผู้ผ่านเข้ารอบผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
ฮะ แต่เราตามประวัติได้ค่ะแม้ว่าจะเป็นอวตารหรืออะไรก็แล้วแต่มีส่วนเข้าข่ายหมิ่นประมาทหมดเลยทางทนายเตรียมเอกสารนะฮะฟ้องศาลพิจารณาต่อไปแล้วนะครับซึ่งใครสงสัยว่าเข้าข่ายอะไรยังไงเนี่ยเพื่อนไอรินบอกว่าเลยไหมคุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวภายในพรุ่งนี้เราจะมีการพิจารณาเพิ่มให้เวลาลบซะ
ค่ะ ค่ะ
ลบ
อ๋อยังใจดีเปิ้ลใจดีเออ
หากท่านยังมีเงินในบัญชีไม่พอก็ลบซะ
เออเออเปิ้ลมันโอเคมันใจดีเออเออเปิ้ลโอเคลูก
บอกปลว่าคราวก่อนนะมีคนหนึ่งมารอให้ลั่นศาลสุดท้ายศาลสั่งจ่าย 800,000 บาทคืนนี้ยังมีเวลาหรือไม่ลบแล้วตังไม่พอก็จะกู้หนี้ยืมสินไว้ก่อนก็ได้นะคะนี่เอากู้เงินมาจ่ายค่าปรับ
เออนี่เขายังเมตตานะเปิ้ลมันยังสงสารนะ
บอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
เปิ้ลมันทำบุญทุกเช้าไง
เงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าแบบฟ้องชนะหรือถ้าได้ค่าจ่ายมาใช่ไหมก็จะไปทำการกุศลหมดเลย
เปิ้ลมันทำบุญทุกเช้าไงมันก็เลยไม่อยากจะเอาอะไรกับใครแล้วอย่างกรณีแมนใบเตยมันก็บอกว่าโอ้ยพี่หนูลืมไปตั้งนานแล้ว
ครับ อืม
คนเวลามันทำบุญทุกเช้าเนี่ยจิตใจมันจะผ่องใสสะอาดมันไม่อยากจะทะเลาะกับใครแต่ถ้าเขาไปด่าเขาแรงเกินอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ย เขาก็ต้องฟ้องนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติเขาบอกให้ลบซะเนี่ยก็แสดงว่าเขายังใจดี
อืม
นะคะคนที่มีอย่างเงี้ยก็คือนอกจากเปิ้ลแล้วเนี่ยก็จะมีพี่ณวัฒน์ด้วยนะให้รีบลบซะหรือว่าติดต่อกลับมาซะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเขายังมีความเมตตาไง
อืม
เขายังมีความเมตตา นะคะหนูก็ติดลบไปดีกว่านะลูกนะเพราะว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยมันไม่สนุก
อืม
นะคะหาที่จอดรถก็ยากนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาจะขึ้นศาลมันเครียด
เออ
มันเครียดนะคะโดยเฉพาะจำเลยเนี่ยมันจะเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
พี่ว่าลบก็ดีลบไปดีกว่านะคะเมื่อวานก็มีน้องคนหนึ่งก็น่ารักโทรมาหาแม่
ขอให้โอกาสแล้วไง อืม
โทรมาจากช่องเพื่อนแม่เองแหละช่องท็อปนิวบอกแม่พี่เต๋าคะพี่เต๋าหรือเปล่าบอกใช่ลูกขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับ112อุ้ยแม่ไม่ว่าง
อืม อืม
ไม่สะดวก แม่ มึงถามเรื่องอื่นถามได้มึงอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้กับกูเลยให้กูอยู่อย่างมีความสุขเถอะ
อ่า เออ เออ
มันหัวเราะใหญ่เลยพี่เต๋าครับจากผมนะครับคนนี้คนนี้ค่ะลูกว่าไงลูกจากท็อปนิวนะครับเอาว่าไงลูกเพราะเพื่อนแม่อยู่ท็อปนิวเยอะ
อืม อืม
แต่ว่าเสร็จปั๊บสัมภาษณ์พี่เต๋าเนี่ยเรื่อง112มึงไปสัมภาษณ์แม่ลีน่าเถอะ
เออ
เอาไหมมึง
ทำไมอ่ะไม่ก็พูดได้ทำไมไม่พูดล่ะ
ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากยุ่ง
เขาสัมภาษณ์เกี่ยวกับอะไรคำถาม
การแก้มาตรา 112เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ยุ่งดีกว่านะคะไม่ยุ่งดีกว่าสบายใจที่สุดค่ะโอมตอบดีก็เป็นสีแก่ตัว
อ่า อืม
ตอบไปมั่วๆทัวร์ก็ลงกูอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยกูอยู่สบายๆของกูดีกว่าค่ะ
อืม อืม
อย่ามายุ่งเรื่องอื่นแม่ตอบได้หมดนะลูกนะ
อืม
แต่เรื่องนี้แม่ขอแล้วกันนะคะแม่กลัวนะคะแม่เห็นสองสามเคส
เขาคงจะมาทำโพลมั้งทำโพลสัมภาษณ์หรือเปล่า
อะ ไม่สัมภาษณ์เลยเขาสัมภาษณ์
ก็ใช่ไงก็แบบ วัดแบบ
เดี๋ยวแม่สัมภาษณ์โอมได้ไหม
สัมภาษณ์อะไรอ่ะ
112
ได้
สัมภาษณ์โอมเลย
ได้สิ โทรมาสิโทรมา
แต่ก่อนจะโทรหาอีโอมเนี่ยอีคนนั้นที่มาเมนให้เขาแตกแยกกันนะคะโอนให้อีโอม 30,000 เปย์อีโอมนะคะอย่าลืมนะ 10,000 โอนให้กูนะคะ หลอกกินมันไว้ก่อนนะคะนะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแต่ก่อนจะพักนะคะเรามีกุญแจนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะมีทั้งแบบลมดำแล้วก็แบบเงินแท้ลมดำบูชาด้วยนะคะ
อืม
หน้าหนึ่งเนี่ยเป็นยักษ์อีกหน้าหนึ่งเนี่ยเป็นเทวดาแล้วก็มีบทนะคะบทสวดเป็นคาถาบทสวดให้ด้วยนะคะ
ครับ
หลายคนบอกว่าพี่เต๋าทำไมหนูเนี่ยทำมาหากินแล้วเงินทองมันไหลออกหมดทำไมหนูไลฟ์สดขายของมันก็จะมีค่านู้นค่านี้เนี่ยเข้ามาหมดล่าสุดมีเน็ตไอดอลคนหนึ่งนะหาเงินได้เป็น10 ล้านแต่ก็ต้องมาจ่ายค่านู่นค่านี่เนี่ยหมดตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีของดีมันจะต้องมีของที่ยึดเหนี่ยวมันจะต้องมีของที่เขาเรียกว่าคอย
ครับ
support ช่วยเหลือนะคะนั่นก็คือนะคะกุญแจนะคะท้าวเวสสุวรรณหน้าหนึ่งเป็นยักษ์หน้าหนึ่งเป็นเทวดานะคะล็อกเอาไว้ไม่ให้เงินเนี่ยมันออกล็อกเอาไว้ไม่ให้มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
อืม
แล้วก็มันเป็นความเชื่อมีบทสวดด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยไม่ใช่ของเขมรฝากประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะไม่ใช่ของเขมรบางคนบอกว่าเป็นของกุนขแมร์หรือเปล่าไม่ใช่นะคะกุนขแมร์เป็นมวยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นนะคะเขาน้องเขาจี่นะคะเป็นกุมารทองกระเทยเจ้าแรกในเมืองไทยไม่ใช่ของเขมรนะคะ
ครับ
โนเขมรโนขแมร์นะคะของคนไทยนี่แหละค่ะแล้วก็ ไม้ที่ใช้เนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาใช้ไม้อะไรนะโอม
ไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียนแต่เป็นไม้ตะเคียนโบราณแบบโบราณแล้วเขาแกะสลักเนี่ยนะคะคุณผู้ชมใช้ครูบานะคะเป็นครูบาพัฒนะฮะเจ้าอาวาสวัดธรรมชัยมงคลนะฮะ108
อืม
วันนะคะในการเขาเรียกว่า เสริมบารมีท่องคาถานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ของเขมรขแมนะคะอย่าไปบอกว่าเป็นของเขมรขแมไม่ใช่อันนี้
มองไงเป็นของเขมร
เป็นของคนไทย
สายขาวต้องใช้คำว่าสายขาว
สายขาวนะคะถ้าสายเขียวนี่อีโอมนะคะ
เออ เออเอาสายขาวเราจะได้ไม่ต้องคิดเยอะเออ
นะคะแล้วทีนี้เนี่ยนะคะราคาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าด้วยความที่มันเป็นของวัตถุที่มันปลุกเสกมา108 วันแล้วก็ใช้ครูบาระดับอาจารย์เนี่ยนะคะราคามันจะไม่เหมือนกับที่อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยอันนี้ช่วยในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ การงานการเงินความรักคนที่เขาแกะสลักเนี่ยเขาซื้อหวยน้องเขาจีมาเข้าฝันนะคะแล้วก็ให้หวยเนี่ยถูกกันทั้งทีมน้องเขาจีเป็นกระเทยนะคะเป็นกระเทยไทยนะคะไม่ใช่กระเทยกับแม่นะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
ครับ เช่าบูชากันได้เลยสำหรับน้องข้าวจี่ก่อนละกันนะครับกุมารทองน้องข้าวจี่เช่าบูชาตนละ 2,500 บาทนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เช่าบูชาได้ครับก็คือกุญแจท้าวเวสสุวรรณพิทักษ์ทรัพย์นะคุณผู้ชมครับก็จะมี2รูปแบบในการที่จะเปิดเช่าบูชานะฮะก็คืออันแรกคือเนื้ออลอยรมดำนะฮะเปิดเช่าบูชาอยู่ที่699
ค่ะ
บาท และก็อีกหนึ่งอันก็คือเนื้อเงินแท้รมดำนะฮะบูชาอยู่ที่ 1,599 บาทนะครับต้องบอกเลยครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะรู้การมูวิธีที่ถูกต้อง
มูมู
มูแบบสายตรงมูแบบสายสะอาดไม่ใช่เป็นสายดำนะฮะไม่ใช่ไสยศาสตร์ของต่างประเทศแต่อย่างใดแต่เป็นของคนไทยนี่แหละมูอย่างไรให้เหตุผลมูอย่างไรให้ได้ผลเนี่ยนะครับติดต่อนี่เลยครับด้านล่างเบอร์นี้ครับ 0851114466 นะครับหรือที่ LINE แอดก็สแกน QR Code แล้วก็หรือว่าพิมพ์ LINE แอดไปได้เลยนะครับรวมไปถึงถ้าใครบอกว่าฟังเราแล้วอาจจะเชื่อบางส่วนหรือสนใจบางส่วนแล้วอยากไปฟังลึกๆจริงๆก็ไปดูที่เพจเขาได้ว่าเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อด้านล่างนี้ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะเดี๋ยวฉันขอกับอีโอมขอไปมูน้องเขาจีก่อนนะคะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ